aphasia ที่บรูซ วิลลิสเป็น ไม่ใช่โรค แต่เป็นสภาวะหนึ่ง พบได้บ่อย คนไทยหลายคนก็เป็นแล้ว มาฟังกันดูนะครับ สวัสดีครับทุกท่านเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับก็กลับมาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับในเรื่องของคนดังกับโรควันนี้ก็เป็นคนดังระดับโลกจริงๆก็คือ คุณบรูซ วิลลิสนะครับว่าหลังจาก การประกาศรางวัลออสการ์ไปแล้วเนี่ย คุณบรูซ วิลลิสก็ออกมาบอกใช้คำว่า มีตัวแทนกันละกันออกมาบอกว่าตัวเองเนี่ยจะเลิกเล่น หนังและเพราะว่ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคที่ชื่อว่า aphasia ในข่าวของประเทศไทยเนี่ยจะบอกว่าบรูซ วิลลิสป่วยเป็นโรค aphasia แล้วก็เลย เลิกเล่นหนังเล่นละครไปนะครับเหตุผลก็คือว่า aphasia เนี่ยมันเป็นโรคเกี่ยวกับการสื่อสาร ทำให้ไม่สามารถ จำบทท่องบทได้หรือพูดได้ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราก็จะเห็น ข่าวหรือรายละเอียดของข่าวเนี่ยจะประมาณนี้ว่าอธิบายว่าโรค aphasia เนี่ยมันคืออะไรทำไมบรูซ วิลลิสถึงได้เลิกนะครับแต่จริงๆแล้วต้องบอกว่าการที่เราเห็นว่าดาราระดับบรูซ วิลลิสเป็นเนี่ยจริงๆต้องบอกว่า คนไทยหลายคนเนี่ยก็เป็นโรคนี้อยู่แล้วเป็นกันหลายคนแล้วด้วยแต่ว่าเผอิญว่าเขาไม่ได้ระดับโลกไงนึกออกไหมเขาไม่ได้ระดับโลกอ่ะ คราวนี้เรามาดูกันว่า aphasia เนี่ยมันคืออะไร aphasia เนี่ยมันเป็นสภาวะหนึ่ง ที่เกิดขึ้นตามหลัง stroke นะครับโรค stroke ก็คือโรคเส้นเลือดสมองตีบแตกตัน นะเขาบอกว่า aphasia เนี่ยมันเป็นสภาวะที่เกิดตามหลัง stroke ประมาณ 85% คือใช้คำพูดว่า คนที่เป็น stroke เนี่ยต้องบอกว่าบางคนไม่ได้มีภาวะ aphasia แต่คนที่เป็น aphasia เนี่ยเกิดจาก stroke 85% เกิดจากปัญหาอื่นๆเช่นสมองถูกกระทบกระเทือน หรือเป็นเนื้องอกสมองและต้องทำการผ่าตัดอีกประมาณ 15% อันนี้เข้าใจนะโอเคไม่งั้นเดี๋ยวคนที่เป็นหลอดเลือดสมองตีบแตกตันจะกังวลว่าเฮ้ยตัวเองจะเป็น aphasia หรือเปล่านะต้องบอกว่าไม่ใช่ทุกคนเหตุผลมันมี ก่อนที่จะเข้าใจ aphasia อย่างถ่องแท้เนาะเพราะอย่างที่บอกว่าเพจเนี้ยอธิบายเข้าใจแบบถ่องแท้เลยไม่ใช่ก๊อปหรือว่า คัดลอกตามมานะเหมือนกับเราอ่านหนังสือพิมพ์เล่มไหนเนี่ยก็ ไอ้นี่ก็ก๊อปอันนี้ไอ้นี่ก็ก๊อปนี้อันนี้เรามาเข้าใจกันตรงๆเลย ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่าสมองเรามี area ตรงไหนบ้าง เขาเรียกว่าพื้นที่ของสมองเนี่ยมันทำหน้าที่แตกต่างกันนะครับนะอ่ะ เห็น ส่วนสีชมพูนะที่หมอวงกลมและเขียนเลขหนึ่งเนี่ย อันเนี้ยเป็นส่วนที่ จะใช้คำพูดว่าฟังก็ได้นะใช้คำพูดว่า แปลความหมายจากการฟังก็ได้คือเสียงอ่ะกระทบเข้าหูเราใช่ไหม ผ่านเข้ามาในสมองเราถึงจะแปลความหมายของเสียงนั้นได้ว่ามันคือเสียงอะไรนะสมองส่วนฟังเนี่ยมันจะมีชื่อ เรียกของมันชื่อว่า Wernicke นะคนค้นพบก็ชื่อนี้แหละ Wernicke area นะ ส่วนหมายเลข2นะครับหมายเลข2ตรงสมองส่วนสีฟ้า นะ จะเป็นส่วนที่ ควบคุมการพูด กับการเขียน นะเขาเรียกว่า Broca area สอง area นี้เป็นส่วนสำคัญในการที่ทำให้เกิดโรคเกิดสภาวะ aphasia เข้าใจนะ อ่ะคราวนี้มาดูกัน อ่ะ คราวนี้อย่างที่บอก Wernicke area นะ W Wernicke Broca area Wernicke อยู่ทางด้านหลังๆอยู่แถวหูแหละ Broca อยู่ทางด้านหน้าๆนะมันก็ คราวนี้เรามานึกง่ายๆเลยคำความเข้าใจง่ายๆ เคยได้ยินใช่ไหมที่บอกว่าถ้าคนหูหนวกแต่กำเนิด มักจะเป็นใบ้ด้วย ถ้าสมมติ area Wernicke มันเสียหาย คือหูแม้แต่ว่าหูได้ยินตามปกติ ออแกนของหูปกตินะหู3ชั้นเนี่ยหูชั้นนอกชั้นกลางชั้นในเนี่ยปกติดี แต่สิ่งที่แปลความหมายของมันในส่วนสมองนะผิดปกติ เราก็ไม่สามารถเข้าใจได้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งเขาพูดอะไร เราเห็นเขาขยับปากเห็นเขาพูดแหละแต่เราไม่เข้าใจว่าเขาพูดว่าอะไร แต่เรายังสามารถเปล่งเสียงได้นะเข้าใจนะ เข้าใจนะ เพราะนั้นอย่างที่บอกว่าถ้า Wernicke area เสียหาย คนเขาพูดมาเราฟังไม่เข้าใจ แต่เรายังสามารถเปล่งเสียงได้ เข้าใจนะ เหมือนอย่างที่บอก คนหูหนวก เป็นใบ้แต่คนเป็นใบ้ออกเสียงออแอะออแอะได้ เข้าใจนะ คราวนี้ถ้าสมมุติว่าในส่วนของโบคาเป็นส่วนที่พูดกับเขียน มันเสียหาย นะ ด้านหน้ามันเสียหาย เรายังได้ยินได้ แปลความหมายได้ว่าเขาพูดอะไรเข้ามา แต่เราไม่สามารถ เปล่งเสียงออกไปได้ หรือเขียนได้เพราะสมองส่วนนี้มันพูดกับเขียนใช่ไหม เข้าใจยัง เพราะนั้นหมายความว่าแม้เราจะเข้าใจในสิ่งที่เขาพูดแต่เราพูดออกมาไม่ได้หรือเขียนออกมาไม่ได้ อ่ะคราวนี้มาดูภาพนี้จะเข้าใจ ผู้หญิงดูตามลูกศรแล้วก็ดูตามหมายเลขนะ ผู้หญิงพูดสมมุตินะผู้หญิงพูดเสียงเข้าหูเราใช่ไหม หูเรามันปกติ แต่สมองส่วนหมายเลขหนึ่ง Wernicke area มันเสียหายสมมุติมันเสียหายขึ้นมา ถ้ามันเสียหายปุ๊บแสดงว่าเราไม่สามารถ แปลความหมายนั้นได้แล้ว นะ โดยปกติอย่างที่บอกว่าเมื่อเสียงเข้าหูจะเข้าไปส่วนที่ Wernicke และในส่วนของ Wernicke มันจะมีไฟเบอร์ที่เชื่อมต่อระหว่างสมองสองส่วนคล้ายๆเรียกว่าวงจรไฟฟ้าก็แล้วกัน ของสมองส่วนการฟังกับการพูด สมองส่วนการฟังและแปลความหมาย สู่การพูดและเขียน เข้าใจนะ ปรากฏว่า พอสมมุติว่าเสียงเข้ามาในหูไป area 1 area 1การฟังส่งไป area 2คือโบขาในการพูด จาก area 2ให้เรานึกคิดและขยับปากพูดหรือทำตามสั่ง ก็คือ area 3คือ motor cortex เข้าใจไหม ถ้าสมมุติ motor cortex ถูกสั่งเราก็จะขยับปากเป็นหมายเลข4นี่คือกระบวนการสื่อสารหรือ communication เข้าใจนะ ฟัง แปลความหมาย แปลความหมายเสร็จสมองสั่งการว่าจะตอบโต้อย่างไรและปากขยับพูด เข้าใจนะอ่ะโอเค คราวนี้ aphasia หลักๆมันก็มีอยู่2แบบก็คือถ้าเป็นส่วนของการฟังก็คือ Wernicke มันเสียหายคือ คนเขาพูดมาเราเห็นว่าเขาขยับปากพูดแต่เราไม่เข้าใจความหมายเพราะเราแปลความหมายไม่ได้ เข้าใจนะเรายังได้ยินอยู่แต่เราแปลความหมายไม่ได้กับอันที่สอง โบคาเราเสียหาย เราฟังเราเข้าใจอยู่ เข้าใจเขาทุกอย่างเลย แต่เราไม่สามารถเปล่งเสียงพูดออกไปได้ หรือเขียนได้ เข้าใจไหมเพราะนั้นหลักๆมันมีอยู่2 area เนี่ยที่พัง อันที่3ก็คือว่าถ้าสมมุติวงจรที่ต่อสมมุตินะ area Wernicke area ที่1กับ area ที่2 Broca ไม่พัง แต่ วงจรที่เชื่อมต่อกันมันพัง มันเสียหาย หรือเนื้อสมองตรงนั้นมันเสียหาย ก็ไม่สามารถ communicate ได้ถูกปะฟังได้ เข้าใจ แต่จะไปพูดไม่ได้ พูดช้า พูดออกมาอาจจะไม่พูดออกมาเสียงพูดยังเป็นปกติแต่ ความหมายมันอาจจะไม่ใช่ เข้าใจนะ คราวนี้อย่างที่บอก เขาก็มีรายละเอียดปลีกย่อยว่ามันมีหลากหลายชนิดอย่างไร โดยที่ดูตาม area ของมันนี่แหละ อ่ะ Wernicke ก่อน ส่วนรับการฟังส่วนแปลความหมายจากการฟังมันเสีย คนพวกนี้ยังพูดได้ fluent คือพูดได้ เพราะน่าจะสังเกตว่า พูดได้ หมดเลย แต่พูดได้ไม่ดี พูดมาคนฟังมาเราไม่รู้ว่าเขาพูดอะไรอ่ะ พออ่านปากได้พอพูดได้ ยังโอเคหน่อยใช่ไหมเพราะว่ายังพูดได้ แต่ถ้าเป็น non fluent คือพูดไม่ค่อยได้ ก็คือสูญเสียโบคา พูดไม่ได้เขียนไม่ได้ ก็แล้วแต่ว่า area มันจะมากจะน้อย ถ้าสูญเสีย เป็น area กว้างทั้งสองอันเลยนะทั้งสองทั้ง Wernicke Broca และส่วน communicate เสียหายไปด้วย เขาก็เรียกว่า global aphasia คือไม่รู้เรื่องละ พูดไม่เป็นภาษาฟังไม่เข้าใจ global aphasia นั่นคือ อาจจะขาดเลือดหรือเส้นเลือดตรงนั้นอุดตันเป็นบริเวณกว้างเข้าใจไหมเพราะนั้นอย่างที่บอกก็คือหลักๆนะให้จำก็คือว่าสูญเสียบางจุดก็คือสูญเสีย Wernicke ก็ยังพูดได้ ถ้าสูญเสีย Broca พูดไม่ได้ ถ้าสูญเสีย จุดเชื่อมต่อวงจรเชื่อมต่อ ก็ฟังได้แต่พูดได้ไม่ค่อยดี ถ้าสูญเสียทั้งหมด ทั้ง area ที่1 area ที่2และจุดเชื่อมต่อวงจรมันก็ ร้ายแรงที่สุดเลย คราวนี้อย่างที่บอกว่า รักษาอย่างไร คือต้องพูดว่า ในเคสของบรูซ วิลลิสเนี่ย หมอพยายามหาข้อมูลนะ เขาปิดข่าวดีมากคือ โดยปกติอย่างทุกคนที่บอกว่า aphasia มันเป็นสภาวะที่เกิดหลังจาก stroke หรือเกิดจาก brain injury เกิดสมองการบาดเจ็บ แต่ไม่มีใครรู้นะไม่ว่าจะสื่อไหนก็ตามอันนี้เอามาจากนิวยอร์กไทม์เนี่ย ไม่มีใครรู้ว่าบรูซ วิลลิสป่วยเป็นอะไร กันแน่ stroke หรือเปล่าตีบแตกตันหรือเป็นอะไรทำไมเขาถึงเกิดภาวะ aphasia หลังการรักษาหลังสภาวะโรคนั้น การรักษาภาวะ aphasia ต้องบอกว่ามันต้องใช้ speech therapist เอาง่ายๆสมมุติว่า หูเราไม่ได้ยินหูเราไม่ได้ยินสมองเวอร์นิเก้เราเสียหายแต่เราพูดได้ตาเรายังดีอยู่ใช่ไหม เขาใช้วิธีการไหน เขาบอกว่าเอ้ยงั้นอยู่ก็ฝึกอ่านปากสิ อ่านปาก คนตรงข้าม ฝึกอ่านปากว่าเขาพูดว่าอะไร เข้าใจไหม ตาเรายังแปลความหมายได้ว่าเขาพูดว่าอะไรหรือเห็นภาพคนที่สื่อสารกับเราเนี่ยโชว์ภาพให้ดู ว่าที่เขาพูดเนี่ยคืออันนี้ เราก็พูดตอบกลับไปได้ แต่ถ้าสมมุติว่า โบคาเสียหายคือพูดและเขียนไม่ได้ เราฟังเข้าใจก็จริงแต่เราไม่สามารถเขียน นะไม่สามารถเขียน หรือ พูดออกมาได้ อันนี้ก็จะค่อนข้างยากกว่า เขาก็จะใช้วิธีบางคนนะแต่ว่าไม่เห็นค่อยทำกันก็คือ อีกฝั่งหนึ่งอะ คือคนที่ฟังรู้เรื่องใช่ไหมคนป่วยฟังรู้เรื่องสื่อสารเป็นภาษามือ แต่ภาษามืออีกฝั่งหนึ่งเขาก็ไม่เข้าใจไงนึกออกไหม เขาก็ไม่เข้าใจ เพราะนั้นพอฟังเสร็จเขาก็จะสื่อสารกลับด้วยรูปภาพ ต้องบอกว่าโชคดีว่าช่วงนี้คอมพิวเตอร์มันโอเคอะนึกออกไหมคือพอเราฟังไม่รู้เรื่องเราฟังเรารู้เรื่องแต่เราพูดไม่ได้เงี้ย เราอาจ จะโชว์ภาพได้ แต่อย่างที่บอกว่าถ้าจะให้เสียหายนะก็ เวอร์นิเก้เนี่ยยัง prognosis ของโรคคืออาการยังดีกว่า Broca area เสียหายนะ นั่นอย่างที่บอกว่า aphasia เนี่ยเขาก็ มีรายละเอียดเนี่ยปลีกย่อยประมาณสัก7ชนิดนะแล้วก็อย่างที่หมอบอกก็คือว่า แล้วแต่ area ของสมองเสียหายว่าเป็นส่วนไหน Wernicke Broca หรือ ไฟเบอร์ที่เชื่อมต่อ area ทั้ง2 area นี้หรือทั้งหมดนะครับนะคราวนี้ก็จะได้เข้าใจแล้วว่า aphasia เป็นภาวะที่พบได้ พบในคนไทยก็ได้คนที่เป็นหลอดเลือดในสมองพบได้ แต่ไม่ใช่ทุกคนที่เป็น เข้าใจนะครับนะเผื่อใครมีญาติ เกิด stroke ไปแล้วแล้วเขาพูดไม่ได้สื่อสารไม่ได้ นั่นคือภาวะ aphasia โอเคครับสาระความรู้จากเพจหมอเฉพาะทางบาทเดียวและ YouTube Channel หมอเฉพาะทางบาทเดียวนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ ฝากกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้หมอในคลิปถัดๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ